ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel ก็อีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม FC Online กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ สิบแปด แล้วเนาะนะครับผมก็เรานะครับก็มีอัปเดตนะครับผมสามครั้งเนาะนะครับก็คือต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ตอน Battle Pass มานะครับผมหรือว่าคูณสองของเรานั่นเองเนาะนะครับผมอ่านะครับก่อนอื่นเรามาอัปเดตทีมก่อนเนาะนะครับว่าตอนนี้ทีมเราไปถึงไหนแล้วนะครับผมอ่ะนะครับผมก็ตอนนี้นะครับกาก้าของเราก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเหลือแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นเองเนาะนะครับผมผู้รักษาประตูครับเป็นทางฝั่งของเกป้าเนาะนะครับบวกแปดอันเนี้ยผมอยากได้บวกสิบสามมากๆเลยนะครับซึ่งตอนแรกมีขายในตลาดนะครับผมขายฟรีเลยนะครับผมราคาก็ค่อนข้างแรงเนาะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบล้านล้านมั้งนะครับผม คือราคาแรงเนาะนะครับก็สมกับราคาอยู่เนาะนะครับบวกสิบสามนะครับก็เอาไว้เป็นอนาคตแล้วกันเนาะนะครับผมแล้วก็แบ็คขวาครับเป็นทางฝั่งของคาบาคาวครับซึ่งคาบาคาวนะครับผมรู้สึกว่าเล่นแล้วผมอินกับเขานะครับผมเปิดบอลก็ดีนะครับเข้าปะทะก็ดีเนาะนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นเมนดี้เนาะนะครับแล้วก็คู่กองหลังครับเป็นทางฝั่งของคานาวาโร่นะครับแล้วก็เอโร่เนาะนะครับสองตัวนี้ถือว่าใช้งานดีเลยนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนเอโร่อยู่เนาะนะครับผมแล้วก็กลางรับนะครับเป็นเอสเซียงนะครับแล้วก็กาก้านะครับใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับซึ่งผมลองเอากาก้ามาเล่นเล่นได้ดีมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการแท็กบอลนะครับผมหรือว่าการส่งบอลนะครับริคาโดกาก้าทำได้นะครับผม แล้วถามว่าถ้าเกิดว่ากาก้าหมดเวลาแล้วจะเอาตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันท้ายคลิปนะครับผมอ่ะแล้วก็ปีกขวาครับเป็นทางของฟิโก้เนาะนะครับ จี อาร์ ยู ผมรู้สึกว่าฟิโก้ จี อาร์ ยู ตัวนี้ เขาวิ่งอืดๆยังไงไม่รู้นะครับคือความเร็วเขาตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ speed ต้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนาะนะครับรู้สึกว่า เขาวิ่งอืดๆยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็บูตาเกนโยครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราขอเก็บเงินทำตำแหน่งต่างๆเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นกลางรุกเนาะนะครับ ใช้ทางฝั่งของฮูโกดูโรนะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเป็นการิมเบนเซม่าเนาะนะครับผมอ่ะ และในวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ สามแสน Star Point ครับผมตรงนี้นะครับอ่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเปิดของดองกันก่อนนะครับซึ่งของดองของเราค่อนข้างที่จะน้อยเนาะนะครับเพราะว่าผมทำกิจกรรมในแต่ละวันเนาะนะครับผมอ่ะสุ่มกันเลยครับ ปึ๊บได้ไหมเอ้ย เอส วี พี หนึ่งวันครับโอเคดีเลยครับ ไปครับผม ได้เลยได้อีกหนึ่งวันครับโอเคผมต้องการมากๆครับตอนนี้แล้วก็ครั้งนี้ครับ ได้เลยเอ่ยโอเคครับผม ได้เงิน M มาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รับโค้ดมาเลยครับผมแล้วก็รับตรงนี้ครับ โอเคก็คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยได้เปิดหกถึงแปดเนาะนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ใจจริงก็อยากได้บวกแปดเนาะนะครับเพราะการ์ดมันน้อยนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดของดองก่อนเนาะนะครับซึ่งวันนี้ของดองของเราค่อนข้างที่จะน้อยเนาะนะครับผมใช้ไปเลย มี เอส วี พี ด้วยเพราะว่าของผมใกล้จะหมดแล้วนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดโค้ดกันก่อนนะครับขอ กระทิงพุทธัตครับไป ยังไงเอ่ย ปึ๊บ โอ้โหไม่มี first touch ครับ โอเคนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดลอตเตอรี่กันก่อนเนาะลอตเตอรี่ก็ มีทั้งหมดห้าสิบหกชิ้นเนาะนะครับเปิดไปเลยครับ จังหวะนี้ยังไงเอ่ย ได้อะไรบ้าง โอเคครับก็ได้เงิน M แล้วก็มีการ์ดลุ้นบวกห้าเนาะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดทางฝั่งของ บี พี กันก่อนเนาะนะครับ บี พี ผมก็ ค่อนข้างจะน้อยเนาะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ไปเลยครับผมมาดูกันว่า จะถึงสามล้านล้านหรือเปล่าน่าจะถึงนะครับผมอ่าโอเคเป็นสามล้านล้านแล้วนะครับโอเคครับ บี พี นะครับได้หนึ่งล้านล้านเนาะนะครับเหลือตรงนี้อีกนะครับผม อ่าได้จากกิจกรรมสายฟรีเนาะนะครับ pass ฟรีนะครับมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้มีสี่ล้านล้านแล้วนะครับ ปึ๊บได้มาเท่าไหร่ได้มาสี่แสนเนาะนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ามาครับผมสำหรับการ์ดเนาะนะครับผม ทั้งหมดเลยครับผมขอติ๊กอันนี้ออกเนาะนะครับผมจะไม่ใช้นะครับผมอ่ะมาดูกันว่าในเซตนี้นะครับเราจะได้เท่าไหร่เนาะนะครับอันนี้ก็ดองตั้งแต่วันที่รู้สึกว่าจะเป็นวันที่แปดมั้งนะครับผมประมาณสิบวันนะครับผมอ่ะไปเลยครับอ่ามาครับผม มาลุ้นกันครับ มีล้านล้านหรือเปล่าเอามีไฟครับ จี ไอ ยู ใครอะ แอล บี ลิเวอร์พูล เป็นโรเบอร์สันครับ สองแสนห้า เนาะโอเคครับผมโอ้เซตนี้ได้เบ็ดเสร็จประมาณล้านสามเลยนะครับผม อ่า การบวกห้าก็เยอะอยู่นะคาวานี่นะครับผมแต่ไม่ค่อยแพงเนาะ ที เอช นะครับเป็นทางฝั่งของดิมาเรียเนาะนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเซตนี้ก็ได้ล้านสามนะครับผมอ่ะมาครับไฮไลท์ของเรานะครับแพ็คสามแสน สตาร์พอยต์นะครับผมก็มีการ์ดลุ้นแปดเนาะนะครับหกถึงแปดนะครับยี่สิบสี่ อี พี เอ็ม ดี แอล ยู ที แล้วก็ เจ เอ็น เอ็ม นะครับผม stat โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดบวกเนาะนะครับผมก็มีการ์ดการันตีแปดด้วยนะครับปีเดียวกันเลยนะครับผมรับมาเลยครับ โอเค ก็เก็บมาโอ้โหหลายเดือนมากนะครับผม โอ้โหตั้งแต่เกมอัปเดตนะครับผมเก็บมานะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตังกันก่อนนะครับ ขอ มากกว่าสองล้านล้านละกันนะครับผมครึ่งๆไปครับ เท่าไหร่ โอ้โหได้สามล้านสี่ครับ โอเคเลยนะครับผมเกินคาดนะครับผมอ่านะครับ มาครับขอลุ้นบอกห้ากันก่อนเนาะนะครับผมขอทีละใบแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปครับ ไปครับ ได้ตัวอะไรครับผม ซี ยู บวกห้าโหดๆหน่อย โอ้โห เจน เอ็ม ครับบวกห้า จิโนล่าครับผม มาครับ หกถึงแปดครับผม กดเด็กคำว่าชินครับ อ่ะกดเลขหนึ่งแล้วกันนะครับผมขอ ยู ที โหดๆ เอ็ม ดี แอล โหดๆนะครับผมไปครับ หกถึงแปดครับผม จังหวะนี้ยังไง ไปครับ เจน เอ็ม ใครอะ แปดก่อนอะ โอเคลินมาเน่นบวกแปดครับ ได้มาหนึ่งล้านกับอีกหนึ่งแสนเนาะนะครับผมโอเคเลยนะครับเป็นการ์ดบวกแปดเนาะหกถึงแปดนะครับมาครับไฮไลท์ของเราครับผม ขอ ยู ที โด ยู ที คริสโนเรนโด ยู ที กดที่เลขหนึ่งครับเมื่อกี้เลขหนึ่งเราค่อนข้างรวยครับไปครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้มีกระตุกอยู่ โอ้ยี่สิบสี่ อี พี อิตาลี อาร์ เอ็ม ยูเวนตุสเอ้ยใครอะ ไม่น่าแพงปะ เท่าไหร่อะ โอ้โหล้านเจ็ดครับคัมเบโซครับผมโอ้โห ไม่แพงครับผมอ่านะครับก็ถ้าเกิดว่าเราขายทั้งหมดนะครับเราจะได้อยู่ประมาณสี่ล้านล้านเนาะนะครับยังไม่รวมภาษีนะครับผมก็เดี๋ยวเราขายกันไปเลยครับ ปึ้งอ่า เอ้ยเดี๋ยวคัมเบโซมี คนตั้งรับอยู่นะน่าจะตั้งรับต่ำปะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอมาดูคัมเบโซก่อนนะครับ อ๋อเป็นต่ำนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ เราก็เป็นอ่าคิวแรกของราคาต่ำสุดเนาะนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็หลังจากที่กาก้าหมดอายุเนาะนะครับผมก็มีหนึ่งตัวในใจอยู่แล้วเนาะนะครับที่อยากจะเอามาเล่นนะครับผมนั่นก็คือเดวิดเบคแฮมครับเพื่อนๆ เพราะว่าเบคแฮมเล่นกลางรับได้นะครับแล้วก็แผนของผมนะครับต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวส่งบอลเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมเลือกทางฝั่งของเดวิดเบคแฮมมาเลยครับผม เอาอันนี้ออกอ่าแล้วก็เอาเบคแฮมเข้ามาแทนครับ อ่าเป็นเบคแฮมบวกแปดนะครับผม เลือกเลยครับผม เดวิดเบคแฮมครับ ไปครับ อ่าก็อกหักกับ Star Point เนาะนะครับน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมเก็บมาค่อนข้างที่จะเนิ่นนานนะครับผมก็น่าจะได้แบบหลักสิบล้านหน่อยเนาะนะครับผม โอเคเดวิดเบคแฮมนะครับผมอ่า เป็นตัวต่อไปของเราเนาะนะครับผมโอเคครับหลังจากที่เอาเข้าทีมแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดวิดเบคแฮมเนาะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู stat ของเบคแฮมกันก่อนเนาะนะครับก็ถือว่าเล่นกองกลางได้ดีอยู่เนาะนะครับผมก็มีความเร็วนิดหน่อยเนาะนะครับก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะครับผมแต่พวกส่งไกลส่งสั้นส่งอะไรเนี่ยผมว่าดีเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็ตัวที่ผมอยากจะเสริมเนาะนะครับเดี๋ยวขอ คิดดูก่อนนะครับผมว่าผมจะเสริมเทนหรือเปล่าเนาะนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเรามีทางฝั่งของแบ็คแฮมอยู่เนาะนะครับผมผมอาจจะไปเสริมตอนที่ pass ฟรีผมเสร็จนะครับหรือว่า Battle Pass เข้าเลยเนาะนะครับเพราะว่าตัวที่ผมอยากเสริมต่อไปเนาะก็เป็นเทนปีนี้นะครับผมซึ่งน่าจะแก้ขัดกันได้ในระดับหนึ่งเนาะนะครับสำหรับกลางรับผมนะครับผมและอีกตัวหนึ่งครับ อยากจะเปลี่ยนมากครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเพชรในตมนะครับก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะนะครับผม stat อ่าแบ็กซ้ายเนาะนะครับผมก็จะเปลี่ยนทางฝั่งเบนดี้ออกเนาะนะครับซึ่งตัวนี้น่ะ อ่า stat เขาดีกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปิดบอลนะครับความเร็วนะครับผมคือดีกว่าเมนดี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะนะครับผมอ่าโอเคครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆได้เปิด สามแสน Star Point กันหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าเปิดแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะนะครับว่าร่ำรวยหรือเปล่าเนาะนะครับสำหรับผมก็ได้เบ็ดเสร็จมาประมาณสี่ล้านล้านก็ถือว่าโอเคนะนะครับผมก็ได้เงินมาเสริมทีมนะครับในระดับหนึ่งเนาะนะครับผมแล้วก็ pass ฟรีเสร็จนะครับแล้วก็ Battle Pass เข้านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเสริมทีมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับถ้าเกิดว่าเราขายทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วเนาะนะครับ
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการขายทุกตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งราคานะครับเขารีเนาะอันนี้คือราคาสูงเลยนะครับเพื่อนๆที่ผมขายออกนะครับแต่ราคาเขารีลงมาเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะมารับกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ผมไม่อยากใช้สามสิบอะเสียดาย ผมใช้ยี่สิบแล้วกันนะครับผม อ่ะรับมาเลยครับคัมเบโซ แล้วก็ ตัวนี้ครับริมาเน่นครับผมก็ใช้ยี่สิบเหมือนกันเนาะ อ่ะรับมาเลยครับ ปึ๊บโอเคแล้วก็รับทั้งหมดครับผม หลักแสนเนาะหลักแสนผมมี สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ผมใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันโอเคตอนนี้เรามีเงิน M อยู่ประมาณสิบล้านล้านนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับค่อยเอาไปทบใส่กับอ่า pass ฟรีที่เรายังทำไม่จบเนาะนะครับผมแล้วก็อาจจะไปทบกับ pass หลักเลยเนาะนะครับผมที่เรากำลังจะเปิดประมาณสิ้นเดือนเนาะนะครับรอคูณสองขั้นมาก่อนเนาะนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวคลิปของผมนี่ต่ำมากนะครับเพื่อนๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ